มาตรฐาน ง. 1.1 เข้าใจการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะการจัดการ ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกัน และทักษะการแสวงหาความรู้ มีคุณธรรมและลักษณะนิสัยในการทำงาน มีจิตสำนึกในการใช้พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม เพื่อดำรงชีวิตและครอบครัว
ตัวชี้วัด ง. 1.1 ม.3/1 อภิปรายขั้นตอนการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ นักเรียนช่วยครูคิดหน่อยนะว่าการสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดนะคะ มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างบุคลิกภาพให้แก่ตนเองได้อย่างไรบ้างนะคะ
เนื้อหาที่เราจะเจอกันในคลิปนี้นะคะ 1. ความสำคัญของการดูแลรักษาเสื้อผ้า 2. หลักการดูแลรักษาเสื้อผ้า 3. สัญลักษณ์ในการดูแลรักษาเสื้อผ้า และ 4. การขจัดรอยเปื้อนบนเสื้อผ้า ความสำคัญของการดูแลรักษาเสื้อผ้า 1. ถนอมเนื้อผ้าให้คงทน ไม่เสื่อมสภาพง่าย มีอายุการใช้งานยาวนาน 2. ได้สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาด ปราศจากคราบ สิ่งสกปรก และกลิ่นเหม็น 3. ปลูกฝังลักษณะนิสัยที่ดี เช่น การรักษาความสะอาด และมีระเบียบวินัย 4. ประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัว ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น มีเงินเก็บเพิ่มขึ้น 5. เกิดความมั่นใจในตนเอง เกิดความภาคภูมิใจที่ได้ดูแลเสื้อผ้าด้วยตนเอง 6. ป้องกันไม่ให้เกิดโรคผิวหนัง เช่น ผิวหนังอักเสบจากเชื้อรา กลากเกลื้อน
สวัสดีครับ พี่ชื่อภูเบศหรือพี่บูมนะครับ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อการดูแลรักษาเสื้อผ้านะครับ น้องๆที่น่ารักของพี่บูมมีหลักการหรือวิธีการดูแลเสื้อผ้ากันอย่างไรบ้างครับ
ส่วนพี่นะคะ พี่สุวนันท์หรือพี่ฟ้า
น้องๆต้องระวังไม่ให้เปื้อนสิ่งสกปรก เช่น หมึกปากกา คราบอาหาร คราบน้ำหวานกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมให้เสื้อผ้าไปเกี่ยวกับของมีคม เช่นตะปู เสื้อผ้าอาจจะขาดได้นะครับ
แขวนเสื้อที่ถอดแล้วกับไม้แขวนเสื้อ ห้ามแขวนกับตะปูหรือตะขอ
หากว่าเสื้อผ้าเปื้อนสิ่งสกปรก ควรทำความสะอาดทันที ถึงได้ไม่มากก็ไม่เป็นไรนะครับ เราค่อยซักทำความสะอาดซ้ำอีกครั้งตอนกลับถึงบ้านนะครับ
ซักถุงเท้าทุกครั้งหลังใส่เพื่อป้องกันการเกิดโรคผิวหนังนะคะ
ผึ่งเสื้อผ้าที่เปียกเหงื่อให้แห้งในที่ลมโกรกก่อนใส่ลงในตะกร้านะครับน้องๆ
พับหรือแขวนเสื้อผ้าในตู้ที่ไม่มีความชื้นเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราและกลิ่นอับ
ผ้าที่ซักสะอาดแล้วต้องนำไปผึ่งแดดให้แห้งสนิทก่อนนำไปรีดนะครับน้องๆ
เรามาดูสัญลักษณ์ในการดูแลรักษาเสื้อผ้ากันบ้างนะคะ เริ่มจากสัญลักษณ์การซักแห้งค่ะ ถ้าเป็นรูปวงกลมนะคะ แสดงว่าเสื้อผ้าชุดนั้นสามารถส่งซักแห้งได้ แต่ถ้าเป็นรูปวงกลมนะคะ แล้วมีเครื่องหมายกากบาททับนะคะ แสดงว่าห้ามซักแห้งโดยเด็ดขาดนะคะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์กะละมังซักผ้านะคะ แล้วมีรูปมือนะคะ ปิดทับเส้นน้ำนะคะ แสดงว่าห้ามซักด้วยเครื่องนะคะ ควรซักด้วยมือเท่านั้น ถ้าเป็นสัญลักษณ์กะละมังซักผ้านะคะ แล้วก็รูปคลื่นน้ำนะคะ แล้วก็มีตัวเลข 30 องศาเซลเซียสอยู่นะคะ แสดงว่าเสื้อผ้าชุดนั้นจะต้องซักด้วยน้ำอุณหภูมิ 30 องศาหรือว่าต่ำกว่านั้นนะคะ ถ้าเป็นรูปกะละมังซักผ้านะคะ แล้วมีสัญลักษณ์กากบาททับนะคะ นั่นหมายความว่าผ้าชิ้นนั้นนะคะ ห้ามซักโดยเด็ดขาดค่ะลำดับต่อไปมาดูสัญลักษณ์การรีดผ้ากันบ้างนะคะ การรีดผ้าจะมีอยู่ 3 ระดับนะคะ ถ้าเป็นรูปเตารีดนะคะ แล้วมีวงกลมตรงกลางนะคะจำนวน 1 จุด นั่นหมายความว่าผ้านะคะจะต้องรีดในอุณหภูมิต่ำค่ะ ถ้าเป็นรูปเตารีดนะคะ แล้วมีวงกลมตรงกลางจำนวน 2 จุดนะคะ อันนี้แสดงว่าผ้านะคะจะต้องรีดในอุณหภูมิปานกลางค่ะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์เตารีดนะคะ แล้วมีวงกลมตรงกลางจำนวน 3 จุดนะคะ แสดงว่าผ้าชุดนั้นนะคะ สามารถรีดในอุณหภูมิสูงได้ค่ะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์เตารีดนะคะ แล้วมีเครื่องหมายกากบาททับนะคะ นั่นหมายความว่าผ้าชุดนั้นห้ามรีดโดยเด็ดขาดค่ะ ลองสังเกตกันให้ดีๆนะคะ เด็กๆ สัญลักษณ์การฟอกค่ะ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ถ้ามีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมบนผ้านะคะ แสดงว่าผ้าชุดนั้นนะคะ สามารถใช้สารฟอกขาวได้ทุกชนิดค่ะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะคะ แล้วมีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตัว C แล้วก็ตัว L นะคะ นั่นแสดงว่าผ้านะคะ สามารถใช้สารฟอกขาวที่มีส่วนผสมของคลอรีนได้ค่ะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะคะ แล้วมีลักษณะของเส้นขีดแบบนี้นะคะจำนวน 2 เส้นนะคะ แสดงว่าห้ามใช้สารฟอกขาวนะคะ ที่มีคลอรีนเป็นองค์ประกอบนะคะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมระบายสีดำทึบนะคะ แล้วมีเครื่องหมายกากบาททับนะคะ นั่นแสดงว่าผ้าชุดนั้นนะคะ ห้ามใช้สารฟอกขาวโดยเด็ดขาดค่ะ ค่ะ ก็เข้ามาสู่กลุ่มสุดท้ายนะคะ ของสัญลักษณ์ในการดูแลรักษาเสื้อผ้านะคะ ก็คือกลุ่มของการอบนั่นเองค่ะ การอบนะคะ สัญลักษณ์ก็คือรูปวงกลมนะคะ แล้วมี กรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ตีกรอบอยู่นะคะ แสดงว่าผ้าชุดนั้นนะคะ สามารถผ่านการอบแห้งได้ค่ะ ค่ะ การอบนะคะ ก็จะมีอยู่2ระดับนะคะ ถ้ามีวงกลมตรงกลาง1จุดนะคะ แสดงว่าผ้านะคะ สามารถอบได้ในอุณหภูมิต่ำค่ะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์วงกลมตรงกลางจำนวน2จุดนะคะ แสดงว่าผ้าอบแห้งได้ค่ะ แต่ต้องอยู่ในอุณหภูมิปานกลาง ถ้าเป็นวงกลมแล้วมีเครื่องหมายกากบาททับนะคะ สัญลักษณ์การอบก็คือห้ามอบโดยเด็ดขาดค่ะ
การขจัดรอยเปื้อนนะคะ ถ้าหากเสื้อน้องๆเป็นสนิม นำผ้าที่เปื้อนสนิมมาชุบน้ำให้เปียก บีบมะนาวลงไปบนรอยเปื้อนทิ้งไว้สักพัก นำไปซักให้สะอาดด้วยมือหรือเครื่องซักผ้า คราบจากเตารีดไหม้ ผ่าครึ่งหัวหอม นำไปถูบริเวณที่เปื้อน ทิ้งไว้สักพักแล้วจึงล้างด้วยน้ำสะอาด นำไปซักให้สะอาดด้วยมือหรือเครื่องซักผ้า ผ้าที่เปื้อนกาวนะคะน้องๆ ให้น้องๆใช้น้ำส้มสายชู เช็ดบริเวณที่เกิดรอยเปื้อน นำผ้าที่เปื้อน แช่ลงในน้ำเย็นทิ้งไว้สักพัก นำไปซักให้สะอาดด้วยมือหรือเครื่องซักผ้า
ถ้าเสื้อผ้าของนักเรียนนะคะ เปื้อนหมึกปากกา นักเรียนก็เพียงแค่ใช้ฟองน้ำหรือว่าสำลีก็ได้นะคะ ชุบแอลกอฮอล์ให้ชุ่มเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็บีบให้แอลกอฮอล์นะคะ หยดลงบนคราบนะคะ จนชุ่มนะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วก็นำไป ซักด้วยน้ำสะอาดนะคะ จะซักด้วยมือหรือว่าเครื่องซักผ้าก็ได้ ถ้าเสื้อของนักเรียนนะคะ มีคราบเหลืองนะคะ หรือว่าเป็นคราบเหลืองนะคะ ที่ติดมานานแล้วนะคะ วิธีแก้ให้นักเรียนนำแอมโมเนียนะคะ ผสมกับน้ำสะอาด ในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ แล้วนำไปป้ายลงบนคราบที่สกปรกนะคะ ให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนก็นำไปซักให้สะอาดด้วยมือหรือเครื่องซักผ้าตามปกติเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะจากกันนะคะ ครูก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนได้ลองทำนะคะ แล้วก็ได้ทบทวนความรู้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ